เกษตราธิการซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบดูแลการทำไร่นาของราษฎร ในสมัยอยุธยาได้ถือตราหลายดวง มีความหมายตามภารกิจ เช่น ตราพิทยาธรถือดอกจงกลนี ใช้ตั้งขุนหมื่นเสนา และอื่นๆอีกมากมาย ตราพระภัยสุภราชทรงเครื่องยืนแท่น ใช้พระราชทานที่กัลปนา ตราพระพิรุณขี่นาคทรงเครื่องยืนหลังนาคราช ใช้ไปวิทน้ำเข้านา ขุดบึงคลองไถน้ำ ตราเทพพยดาทรงเครื่องถือเส้นเชือก ใช้รังวัดนา พระราชทานที่นา ตานักคลีอังคัน รูปพราหมณ์ทรงเครื่องแบกไถ ตราเทพพยดาทรงเครื่องถือไม้ประตัก ใช้ไปนำโคกระบือจ่ายหญ้า และอื่นๆอีกมากมาย กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย